ตอนนี้สาวพันธุ์อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะทุกคน นอนไม่หลับทั้งคืน มาทำไมใช่ไหม นี่เลย <gasps> สาวพันธุ์สอบผ่านแล้ว มาซื้ออันนี้ มาซื้อตัวหนังสืออันนี้ติดอันนั้น ติดท้ายรถ เพราะว่า คันเราสอบผ่านเราเป็นมือใหม่นะถ้าติดอันนี้แสดงว่าคนอื่นที่เขาเห็นเราเขาก็สิเข้าใจว่าเออเราเป็นมือใหม่ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าอยู่ข้างหลังเราจั่งซี้นะเออต้องแบบว่าระมัดระวัง หลังจากสาวพันธุ์ใช้ตัวนี้ไป ปีหนึ่งบ่เออจื่อจื่อบ่ได้แล้วก็ก็ติดเลขสามเลขสามแบบว่าอายุสามปีแล้วก็หลังจากนั้นก็บ่ได้ติดหยังเลยแล้วก็ แบบว่าเป็นเป็นคนขับแบบว่ามืออาชีพประมาณนั้นนะ <laughs> ทุกคนสาวพันธุ์ดีใจแรงเมื่อคืนนี้นอนบ่หลับเบิดคืนเลยเที่ยงคืนเที่ยงคืนตรวจผลสอบก็ยังบ่ออก ก็แบบว่าเมื่อยเพราะก่อนสอบคืนหนึ่งหั้นสองสามมื้อก่อนสอบมันก็แบบว่าเครียดแล้วก็นอนบ่หลับ พอสอบแล้วก็รอผลสอบก็เครียดอีกทุกคน นอนบ่หลับบัดนี้มันเมื่อยแรงร่างกายมันเมื่อยมันเพลียแรงบ่ไหวก็เลยแบบเผลอหลับไปตอนเที่ยงคืนจนฮอดห้าโมงห้าโมงปลายแล้วก็สาวพันธุ์ตื่นขึ้นมาก็ฟ้าวจับโทรศัพท์แล้วก็มาตรวจเบิ่งแล้วก็ <laughs> นี่เขาบอกว่าเอออันนั้น คุณเพิ่งได้รับอะไรนะ ใบอนุญาตขับขี่หยังหั้นนะสาวพันธุ์แปลน่ะโอ้แบบดีใจแรงแรงทุกคนแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็งงมึนงงแบบว่า แบบว่าเราเมื่อยแรงมันเพลียแรงอะทุกคนแบบว่าเราเฮ็ดเต็มที่อะนะเพลียแรงแบบ ตามคิดเบิ่งก็แบบว่า ตามที่สาวพันธุ์สอบก็เห็นว่าเจ้าของแบบว่าเฮ็ดหยังแบบผิดพลาดนะแต่ว่าคนคุมสอบเขาก็แบบว่ามีแต่ติจั่งซี้นะเขาก็บอกเราจั่งซั้นจั่งซี้นะจั่งซี้จั่งซี้แต่ว่าเขาบ่ได้จับเราบ่ได้จับพวงมาลัยบ่ได้แตะเบรกประมาณนั้นนะแล้วเขาก็ปล่อยเราขับ กับหั้นแหละแล้วก็ตอนจอดรถ <laughs> ตอนจอดรถสาวพันธุ์ไปจอดรถจู๋กันกับต้นไม้พุ่มต้นไม้ท้ายรถหั้นนะบัดไปเจอคำถามที่บอกว่าเปิดท้ายรถ <laughs> ลงรถไปไปเจอท้ายรถจู๋กับอันนั้นเลยมันก็บ่มีพื้นที่ที่ว่าสิมาเปิดกระโปรงรถหั้นเดะ คำถามก็เจออ่าเปิดกระโปรงรถ อ่าแล้วก็ปิดให้สนิทจั่งซี้นะแล้วก็คำถามต่อไปก็คือ มันสิเกิดหยังขึ้นถ้าเราปิดประตูปิดอ่ากระโปรงรถบ่สนิทจั่งซี้นะสาวพันธุ์ก็ตอบว่าเออมันสิเฮ็ดให้กระโปรงรถอ่าเง้อขึ้นแล้วตอนเราขับรถน่ะเราสิบ่เห็นข้างหลังประมาณนั้นนะแบบ ข้างหลังเราสิแนมบ่เห็นแล้วก็บางเทื่ออาจจะของในท้ายรถเรามันหล่นลงมาแล้วก็เจออ่ารถคนอื่นเขาก็ รถคนอื่นเขาก็เป็นแบบอุบัติเหตุจั่งซี้นะเออแล้วก็คำถามต่อไปก็การการเลือดออกแม่นอิหยังจั่งซี้นะการหยุดเลือดเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ ทุกคนประสบผลสำเร็จแล้วหลังจากที่พยายามมาหลายเดือน พยายามมาหลายเดือนมากแล้วก็เครียดมากแล้วก็ทุ่มเทเงินไปหลายมาก แล้วคลิปหน้าสาวพันธุ์สิมาเฮ็ดอัน สิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอันไหนนะแชร์ประสบการณ์การเฮ็ดใบขับขี่ฝรั่งเศสเนี่ยเนาะแบบว่าเฮ็ดคลิปเต็มแบบว่าเกี่ยวกับการเฮ็ดใบขับขี่โดยเฉพาะจั่งซี้นะ มื้อนี้สาวพันธุ์ก็มาซื้ออันนั้นตัวหนังสืออันนี้แล้วก็มาซื้อขนมเค้กนะคะ ขนมเค้กสิไปฉลองกับวินตัน <laughs> ฉลองสองแม่ลูกแบบอิสระแล้วมีมือ มีมือมีเท้าเป็นของเจ้าของแล้วไปไสก็ได้แล้วบัดนี้อ้อสิรักษามันไว้ดีๆ เขาบอกว่าไล่ใบขับขี่แล้วก็ต้องรักษาไว้ดีๆ เพราะว่าคันเราเฮ็ดเราไล่มันมาแล้วแล้วเราเฮ็ดผิดกฎระเบียบอิหยังเราก็ต้องเสียมันไปคือเก่าจั่งซี้นะก็ต้องรักษาไว้ดีๆ โอเคค่ะทุกคน เราสิไปเติมน้ำมันกันนะคะ น้ำมันเบิด น้ำมันรถเบิด ไปเติมน้ำมันกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังมาเติมน้ำมันค่ะ <laughs> ขับรถเอง น้ำมันลงขีดอันนั้น ขีดแรงนะเพราะยายบ่ได้เติมไว้สาวพันธุ์ก็ต้องมาเติมน้ำมันค่ะทุกคน แต่ว่าตอนพ่อใหญ่สิไปเราก็สอนนั่นแหละสอนเติมน้ำมัน แต่ก็เติมเป็นอยู่อยู่นี่เขาเติมน้ำมันเองนะทุกคนอยู่เมืองนอก ไม่มีเหล็กปั๊มนะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งว่าจะเป็นสิจั่งใด <laughs> ลืมหน้าลืมหลัง
Carte ou euh, chèque ou espèce, hein, pas de carte bancaire.
Ouais, espèce.
Ok, parfait.
แล้วก็ไปจ่ายตังค่ะ ใส่แล้วก็ไปจ่าย ตอนนี้สาวพันธุ์มารอจ่ายเงินค่าเรียน ค่าเรียนครั้งสุดท้าย <laughs> ที่จริงต้องต้องจ่ายสองร้อยแต่ว่าสาวพันธุ์ได้สอบก่อน ก็เลยได้จ่ายประมาณร้อยหนึ่งหรือว่าร้อยปลายนี่แหละ รอเบิ่งว่าเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ประมาณร้อยปลาย จ่ายถูกกว่าเก่า ตอนนี้รอ รออันนั้น คนที่เขามาเฮ็ดเวียกเขาอีกประมาณสิบนาที เขามารับแบบคนที่เขารับรับเงินว่าซั้นซะ รับจ่ายเงิน เรื่องเงินบัญชีหยัง เรื่องบัญชีหยัง อืม สาวพันก็มากินข้าวกับอันเนาะกับพ่อลุงที่ว่าเลาพาสาวพันมาสอบหั้นแหละ มากินข้าวอยู่ร้านอาหารจีนกินแล้วแล้วแหละ แต่ลืมถ่ายลืมถ่ายวิดีโอ แล้วก็นัดพี่สตางค์มาแล้วก็ส่ง ส่งต่อหนังสือหนังสืออ่า การ อ่ากฎกฎของกฎจราจรนะโค้ดนะ ส่งต่อให้พี่สตางค์ ปวดหัว ส่งต่อความปวดหัว <sighs> รอดแล้วทุกคน รอดแล้ว สอบผ่านแล้ว และแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะทุกคน วันที่สาวพันเอาสติกเกอร์มาแปะไว้ท้ายรถมื้อที่ว่าสาวพันสอบหั้นสอบแล้วก็ไปหาวินตันอยู่บ้านพี่สตางค์แล้วก็ อ่าพ่อใหญ่คอดเลาก็ไปจอดรถอยู่หน้าไฟแดงหั้นนะบัดนี้สาวพันก็แนมไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอะเขานั่งอยู่ในรถเขาท่าไฟแดงนะเขาก็เปิดเพลงนะเขาก็ม่วนนะเขาก็เต้นอยู่ในรถอะสาวพันก็แนมเบิ่งโอ๊ยเขาคือมีความสุขแท้บัดสาวพันน่ะสอบเสร็จแล้วก็คือแบบเศร้าแรงนะเครียดแรงแล้วพอดีเขาผู้หญิงคนนั้นขับรถผ่านไปแล้วก็มันก็มีตัว อาร์ ติดอยู่ท้ายรถเขาหั้นเดะทุกคน พอเห็นแนวนั้นน่ะสาวพันก็คิดในใจว่ามันต้องมีจักวันแหละที่เป็นของเรามันต้องมีแหละ ที่ว่าสาวพันสิได้เอาตัวหนังสือตัวนี้มาติดไว้ท้ายรถของตัวเอง และแล้วมื้อนี้ก็มาถึงวันที่สาวพันรอคอยสาวพันสอบผ่านด้วยคะแนนยี่สิบหกคะแนนเนาะคะแนนเต็มแม่นสามสิบเอ็ดคะแนน แต่ว่าสาวพันสอบได้ยี่สิบหกก็ถือว่าเกินคาดทุกคนที่แรกนะสาวพันคิดว่าสิได้ยี่สิบคะแนนยี่สิบคะแนนก็สอบผ่านแล้วเนาะ
Maybe I'm so weak. I'm gonna hit it to get me.
หิว ร้องไห้ค่ะ หิว โอ้โห หิว อร่อยไหม
Yes.
<laughs> หิวข้าว ที่โรงเรียนไม่ได้มีกินข้าวกินเหรอลูก อืม อือหือ
But the wood in the board, dog can eat it.
อ่ะ อร่อยไหมเนาะ อร่อยไหม
Yes, mommy, อร่อย
อือหือ
ใส่ครับทุกคน
สวัสดีครับด้วยลูกสวัสดีครับทุกคน
I'm still eating.
อ๋อ you eating เหรอ สวัสดีครับทุกคน มือ
ใส่ครับทุกคน
ผมซื่อ
Wisdom.
ผม
ลงมา
<laughs> ผมโลมา <laughs> โอ้บรอกโคลี
Ooh, broccoli. I like broccoli, Mommy.
อืม
Do you like broccoli?
อืม
Okay.
อืม yummy
Not broccoli. Mm.
อืม
Oh, I'm almost done.
Mm-hmm. Want to chew?
No, I can do with my tongue. See that?
Mm-hmm. Cheers.
I'm still eating, Mommy.
Cheers.
I'm still eating. I
Mm.
have to eat.
Mm. You finish your beer?
If I,
Come on, cheers.
Mommy, if I if I don't eat after five, and if I did this, I have to eat.
Okay. Sorry. Sorry.
I want to go to play place me.
You can go.
Okay. Mister Daddy said, no, Mommy, you can. No, we said you can't go to play place.
<laughs> ใครทำหน้าแบบนั้นน่ะ
You did that, so I got up. So I want to go play play.
อื
Hmm.
มนั่นมันได้เป็นเด็กนิสัยดีขึ้นมาทันทีมันไม่เป็นตัวร้ายเลยใช่ไหม Close your eyes. Close your eyes.
<laughs> Wow.
Ta-da! <laughs>
Is that my birthday?
It's not your birthday, but we have a celebrate. Mommy have a Hey. Oh. วันนี้เราฉลองมามีมีใบขับขี่ เย้ โอเค It's okay.
Yay!
I did it.
เอา เดี๋ยวมามีเอาออก พอละ
Uh, uh, I now can eat it. This one.
No, we're not gonna eat it. Okay, Winton gonna cut, okay?
You need to cut it with me. Ha.
Yeah.
You want some?
Yes, love.
Okay.
Uh, like that.
Take
Mm-hmm.
that.
And like that.
And then take.
You want that? You want that one?
Yes, I want this one.
Mm, okay.
With that two ones.
Okay. Ooh, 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 okay. Okay. That one too?
No, that, no, no, that's have this one for you.
Okay, okay, okay.
This one for me.
No.
Good text for me.
<gasps> We have a cake for celebrate.
Wow. I I hold and eat it. Ah.
เอาไม่เอาลูกไม่เอา ต้องใช้ช้อนลูกไม่เอามือ
Uh, okay.
กินเค้กมาใช้มือได้ไง โอ้ยลูกเต่าเว้ยไม่รู้เรื่องเลย
Mommy,
อืม You like it?
mm, that's not like my cake.
อืม
Eat it away.
เค้กค่ะ เค้กช็อกโกแลต
Everybody's going to the house to eat, and we're going to the house to to the cake.
อืม
Ha!
วินตันกินเสร็จแปรงฟันเด้อ
Yeah. Remember everyone not to eat that day. I am kitchen particular everyone to remember. Mm. Okay. Okay, uh, we eat.
อร่อยไหม
Yes, very yummy. Mm. Mm.
บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายทุกคน
Bye bye ทุกคน
สวัสดีค่ะ
แล้วก็
มือด้วยลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye ครับ
อืม อร่อยมาก
อร่อยมาก
สุดแบ
ซุปเปอร์.